เอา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 โอ้โห
เห็นไหม
โอ้โห
อืม
เอาเราด้วย อุ้ย
ปลาโท
จะเอามาฟาดผมซะด้วยดูดิ
โอ
แห้มพอเจอปลาตัวใหญ่นี่จะเอามาฟาดแต่กล้องเลยนะ ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว สวยมาอีกแล้วอู้ตะเพียนไซส์ใหญ่
พี่โจตัวดีว่ะพี่ สวัสดียามเช้าค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ปันก็จะเอาหมายไปตกปลานะคะก่อนอื่นไปให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะวันนี้อากาศกำลังดีนะคะนี่วันนี้ปันก็จะไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราชมกันว่าปลาจะกินเบ็ดปันปันหรือเปล่าไปกันเลยค่ะ
เอาต่อแล้ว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  เฮ้ยมาแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลาอะไรวะเนี่ย
ปลาแก้มช้ำ
อุ้ยตัวใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่
โอ้ตัวดูกระปะสู้
แก้มช้ำไอ้แก้มช้ำ
ว้าว อุ้ย ลุงชะลอดิเฮ้ยเธอขนุตะ
เฮ้ยขนุตัดอ๋อจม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  อ๋อไม่โดน เอาไหมเอาไหมแก้ตัวนี้ก่อน
แก้มช้ำเหรอ
แก้มช้ำ
หาเสียงทำไมมากินโล
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว สวยมาอีกแล้วอู้ตะเพียนไซส์ใหญ่
พี่โจตัวดีว่ะพี่
หืมใหญ่จัด อ้วนเนื้อท้องป่องเลย ถุงมือไปไหนบันๆใส่ถุงมือด้วย
มาหาลุงนี่มา
มันไล่กัดเนี่ย
เฮ้ยของพี่โจต่อแล้ว โอ้ยโอ้ย ตะเพียนไซส์ใหญ่อีกแล้ว ใหญ่มาก
อุ้ย โอ้โหใหญ่มากทุกคนต้องใส่ถุงมือแล้ว
ใส่ถุงมือเลยใส่ถุงมือเลย เอาไอ้คันนึง โอ้โหติดเลย
ไม่โดน หมดที่แล้ว
ต่อแล้วนะต่อแล้วนะ สวยสวยเอ
ว้าย
อ ปึ๊บ อืม
อืมไป สะดุ้งเลย
เกี้ยงไปอยู่เลย
ลากพี่โจเอาดิเอ้ย ปันลากเขา โอ้
มองไม่ทันเพิ่งจะเปี้ยง
เฮ้ยไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลาชะโด
ปลาอะไร
อ๋อฝูงลูกปลานิล
อุ๊ยอยู่ว่าเหรอ
เอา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 หลุดเลย
โอ้ตกเลย โอ้
ทำไม
ปลาลูดกลัวพาเพื่อนหนี อืม
คือลงลงเหยื่อปุ๊บมันเอาไปเลยเนาะ
อืม
เอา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 โอ้โห
ดู เห็นไหม อืม
โอ้โห
อืม
นี่มานี่แหละ
ใหญ่จริงๆเฮ้ยแล้วมันฝูงมันอยู่ตรงนั้นเหรอทำไมย้อนย้อนปุ๊บมันเอาปั๊บอ่าปันปันเราเดี๋ยวลองไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ดูนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวแหละ นะลอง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 เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอดูเลยลงปุ๊บ
นี่คอกอยู่นี่
อ่ามาอย่าทำขายหน้านะ
ยังไม่ชินอีกเหรอ
อ่าอ่าตอนแล้วจริงๆนะนะ นั่นอุ้ยเอาไหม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 
ปลาใหญ่ไว้ลงจอเฮ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้มันกระตุกเบ็ดอะ
ไม่ตื่นเต้น
ถอนยัง อุ้ยอ๋อเยเสียเยเสียเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไปเลยทอด
อือหืออือหือ ย่อนปุ๊บกินปั๊บ
คือใช้หลายคันไม่ทันแล้วว่าตอนเนี้ย ได้แค่คันเดียวโดนโดน
ปล่อยทิ้งเลย ปล่อยทิ้งเลยใช่ไหมคันอื่นอะ
ใช่
ใช้คันเดียวแล้วเหยื่อเก่าด้วย
ใช่
อุ้ยเอา
นู่นมาอีกคอกหนึ่งแล้ว
ต่อแล้ว
เออกำลังจะวางเป็นเลย
เออ แม่ไซส์มันสวยจริงๆเลยนะครับทุกคน
ใช่
ไซส์แบบ ได้เหมาะมืออะ
เอาเลย
อยู่แล้ว
เอาเลยพี่เชื่อปัน
อมแล้ว
นะเห็นไหมเอ้ยของเราก็ปัน
เอาเอาเอา เออกระแทกกล้องไปหนึ่งที
เข้ามานี่แล้วเว้ย
มัวแต่ดูของคนรอบคนข้างๆพี่ข้างๆอะไม่ได้ดูของตัวเองเลย อู้ เฮ้ยพี่โจกินนี่โอ้โหเจอเบ็ดปุ๊บเอาไปปั๊บเลย โอ้โห
ไปแล้ว อยู่
ยูยูอะไรยูอะไรป้อน
ลากคันนู้นลากลากจะจมจะจมจะจม เออเออ เออ
อุ้ยมากลับมาแล้วเว้ย
แล้วตัวนั้นไปไหนอะ
อยู่ในซอกเนี่ย
อ๋อ
นี่ไง
กลับมานี่เปล่าวะ
มาสองตัวพร้อมเลย อ่ะข้างล่างก็มาแล้วฟุงจะโดอะ
วางเบ็ดก่อน
ฟุง ฟุงจะโดมากวนเลย
ตรงตัวจะนี่ทัน
โอ้ย
อะไรอีกเถอะ
มันวิ่งเลยแล้วปอนต่อแล้วต่อแล้วจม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  เออ
เกี่ยว เกี่ยวเหยื่อไม่ทัน
เกี่ยวเหยื่อไม่ทันเลย
ต่อแล้วต่อแล้ว ต่อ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  ต่อแล้วจะจมไหม จมไหม
อืมอืม ไว้
เอ้ย โอ้ย
ที่บอลได้มาตัว
ลูกปลานิล ตัวนี้ตัวเล็กอยู่นะคะปล่อยไปก่อน
ตัวไม่ใหญ่หรอก
นี่เอาไปไม้ไม้สั้นมา สามารถหย่อนได้
ต่อแล้วต่อแล้ว เออ
กินยากกินเย็นไซส์ก็ไม่ใช่เด็กๆนะคะทุกคน ไซส์สวยเลยทีเดียว
ไม่จมไม่จม
อุ้ย
อืม
มีต่อด้วย
เดี๋ยวปอนช่วยยก
ที่มือยังไอ้นั้นอยู่เลยนะครับตรงก็ต่ออยู่ เอาตัวนี้ก่อน เอาเอาต่อแล้ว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 
เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดน
น่า มันไส้มานานแล้ว
สังเกตไหมเวลาดึงอ่ะมันโดนเหมือนปลามันตอดตรงผิวๆเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม
เฮ้ยปลานิล แต่ไซส์ใช้ได้นี่ไงพี่ ใช้ได้ใช้ได้ นานๆจะมีปลานิลหลงมานะคะ
ต่อแล้วด้วย อุ้ย
ปลาโท
จะเอามาฟาดผมซะด้วยดูดิ
โอ
แห้มพอเจอปลาตัวใหญ่นี้จะเอามาฟาดแต่กล้องเลยนะ
ฉันรอวันนี้มานานแล้ว
ดูดดังจบจบจบเลยอะ จมสวยโอ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ย จมแล้ว ตัวแล้วตัวแล้ว ลากลากลาก อุ้ย้
โอ
อุ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตอนเด็กๆแต่ตัวใหญ่เนาะ
อืม หลายทีมากอะกว่าจะโดนอะคือต้องปล่อยให้เขาจมจริงๆอะเนาะ
ดูดดูดดูด
ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นแบบเมื่อกี้
ต่อยแล้วปันปันต่อยแล้ว จุ่มแล้วลากแล้ว อุ้ย โหปันปันจะปล่อยให้มันลากไปทำไมตัวขนาดนี้ ดีนะมันไม่หลุดเอา อืม
หนีเหรอ
ใหญ่ ใส่ใช้ได้เลยอะ กันนี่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  ลากลากอุ้ยโดนโอ้ย พี่บิ๊กพี่บิ๊ก ใหญ่จริงเฮ้ยขันนี้ก็ตัดขันนี้ก็ตัด ยังไงยังไงยังไง ยังไง อุ้ยไม่โดนครับไม่โดน เอาตัวนี้ก่อน โอ้โหไซส์ใหญ่มาก เอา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 ขานุ
ที่สำคัญเลย สำคัญเลย
จมอุ้ยอุ้ยเอา
คันนี้ปันนี้
อ้อยปลานินปลานินเอาอีกคันนึง อู้ โอ้ผมก็ไม่ได้ถ่ายทุนให้ดูนะครับพอดีหันกล้องเดียวมึน มาพร้อมกันสองตัว ปลานินหนึ่งตัวปลาตะเพียนอีกหนึ่งตัว วุ่นวายไปหมดนะครับ
จับอันนี้ก่อน อุ้ยปลานีไซส์สวยเลย
เออเข้าพร้อมกันสองตัวเลย วันนี้ม่านเขาละ
ไม่ได้ตกปลาแบบนี้มานานมากเลยนะคะความรู้สึกที่แบบว่าโอ้ยสนุกจังเลย
เอฟ ซี ถามหาอยู่นะฮะ
เอฟ ซี คิดถึงปันปันนะเซ่
เออ ว่าปันปันไม่ตกปลาแล้วเหรอ
จริงๆก็ตกแต่ว่าช่วงที่ปลาเอ้ยปลาไม่ค่อยกินเบ็ดเนี่ยปันก็เลยเข้าไร่ก่อนนะคะก็เลย ถ้าเกิดว่าช่วงไหนปลาเริ่มกินเนี่ยเราค่อยมาทำงานเราค่อยมาตกปลานะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ปันปันแล้วก็รอชมคลิปปันปันนะคะ
เอาอีกแล้ว
กลับมาพร้อมกับความหมัน หมันไหม
เฮ้ยเลี้ยวกลับมาด้วย เออ มีเลี้ยวกลับมาด้วย
โอ้เสียงชะโด
อู้อุ้ยเอา เอาเอา
ปานิน
ปลาปลานิล ไม่ใช่ปลาตะเพียนนะครับ โอ้นานๆจะลงมาด้วย
อืมรีบใส่เลย
เอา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  อุ้ย
ของจริงอยู่ทางนี้
เอาเอาเอา
ตอนนี้ปันก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่มาดูปลาที่ปันตกได้วันนี้ ปลาไซส์สวยๆเลยนะคะ แต่ปันได้ปลานิลอันนี้มันแบบมันจะออกตัวดำอะ รู้สึกว่าปลานิลชนิดนี้เหมือนปลาแบบจะไม่ค่อยโตไหมอะ นี่นะคะ ก็ต้องรอดูนะคะ นี่วันนี้ปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะคะ พี พี เอฟ ซี นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ